มาดูในส่วนของการประกอบพิธีนะคะ เดินสวนสนามเนื่องในวันกองทัพไทยค่ะ กองทัพบกนะคะได้ประกอบพิธีสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลเนื่องในวันกองทัพไทยค่ะที่ลานจอดอากาศยานกองบิน 7 นะคะตำบลมะลวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเนื่องในวันกองทัพไทยประจำปี 2566 โดยมีพลอากาศตรียุทธนาสุรเชษฐพงศ์รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธินเป็นประธานในพิธี กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการแสดงการบินของเครื่องบินกริพเพน 39 การประกอบพิธีทางศาสนา การอ่านโอวาทของผู้บัญชาการทหารสูงสุด การปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล และการสวนสนามของกองกำลังผสมของกองทัพอากาศและกองทัพบก
สำหรับวันกองทัพบกหรือวันกองทัพไทยปัจจุบันตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี โดยได้ถือเอาวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย ก็คือวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำยุทธาถี มีชัยชนะต่อพระมหาอุปราช ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของวันกองทัพไทย ทั้งนี้การจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์วีรกษัตริย์ไทย และบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องรักษาแผ่นดินไทย ไว้เป็นมรดกจนถึงทุกวันนี้ครับ